กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ Bazzy Channel อีกครั้งหนึ่งครับผมกับ episode ที่ 9 กันแล้วครับ กับเกม NIOH2 ครับต่อจากคราวที่แล้วครับ ด่านนี้ชื่อ Bird in a Cage บทนำตรงนี้กล่าวไว้ว่าครับตอนนี้โนบุนากะได้ล้อมปราสาทของ Azai Nagamasa ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องการที่จะให้ปล่อยตัว โออิจิออกมาแต่นากามาสะไม่ยอมทำตามนั้นนะครับเราเลยต้องตี เข้าไปอย่างเดียวและตอนนี้กองกำลังของโนบุนากะได้สกัด กองกำลังที่เป็นกองกำลังเสริมของ Azai Nagamasa ไว้หมดแล้ว นะครับก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะต้องตีเข้าไปนะครับ ส่วนบทนำตรงนี้กล่าวเกี่ยวกับว่าปราสาทโอดานินะครับเป็นปราสาทที่นะครับปราสาทเป็นคนออกแบบเองนะครับถึงจะเล็กนะครับแต่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงชันนะครับ เป็นป้อมปราการอย่างดีและยังสามารถในการ ใช้ยุทธวิธีในการ ใช้กำแพงของปราสาทให้เป็นประโยชน์และมี การใช้การตีโอบล้อมนะครับจากภูเขาลงไปได้นะครับ แต่ดูแล้วปราสาทนี้น่าจะเสร็จโอบุนากะนะครับ เราอยู่ที่ปราสาทโอดานิครับปี 1573 จังหวัดโอมิ นะครับ ก็ถัดจากนั้นมาที่เรายึดที่อเนกาวะได้นะครับก็ถัดมา3ปีครับ ก็ด่านแรกครับเรามาตรงนี้ประตูตรงนี้ครับเราสามารถไปเปิดมาได้แต่ว่าต้องเดินเยอะนิดหนึ่ง เดินเข้าไปลึกนั่นแหละ เพราะว่าต้องเดินผ่านเข้าไปเกือบไปถึงบอสอยู่แล้วครับแล้วเดินทะลุออกมาใหม่เพื่อที่จะมาเข้าตรงนี้ได้นะครับ วันนี้ อาวุธหลักๆเราจะใช้เป็น Tonfa นะครับแล้วก็ spear นะครับผม ก็ Tonfa ก็คือพลองมือนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะ มา แสดงให้ดูว่าวันด่านเนี้ยเดินยังไงแล้วก็มีอะไรที่สำคัญบ้างนะครับ แล้วก็มีทริปอะไรบ้างสำหรับวันนี้ที่จะมาฝากกันนะครับ แล้วก็ yokai ตัวใหม่ๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวได้รับชมกันแน่นอนครับ แล้วก็วันนี้มีธาตุใหม่เพิ่มเข้ามาครับอันนี้คือธาตุเหม็นครับผมเรียกว่าธาตุเหม็นนะฮะ ธาตุเหม็นเนี่ย ถ้าสมมติถ้าเราโดนธาตุเหม็นไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถเพิ่มพลังชีวิตได้เต็มนะฮะมันจะติดสตันมันจะติดมันทำให้ไม่สามารถเพิ่มได้ครับ ส่วนอันนี้คือแมงมุมครับ แมงมุมนี่นะครับ ก็จะบอกว่า มันจะมีหลายขนาดครับมี3ขนาดครับ ขนาดเด็กขนาดวัยรุ่นแล้วก็ขนาด ผู้ใหญ่นะครับผม ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือขนาดวัยรุ่นนะครับผม ก็วิธีการสู้ครับแนะนำนะฮะ นี่ครับท่านี้คือท่าประจำของผมคือท่าของหอกเลยเองนะฮะ ให้ใช้ท่า low stance ครับเวลาฟัน แล้วก็แมงมุมพวกนี้นะครับ จุดอ่อนของแมงมุมพวกนี้คืออยู่ที่ก้นนะครับ นะครับถ้าตีก้นปุ๊บพลังอะไรบางทีมันจะลดน้อยลง เนี่ยครับถ้าสมมติเจอพวกตัวเล็กเนี่ยครับ ให้ค่อยๆตีใช้ low stance นะเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างครับใช้ข้างบนมันจะตีไม่โดนนะครับ นะก็ใช้ low stance ไปนะครับ นี่ครับเป็นแมงมุมแมงมุมพวกนี้ก็โดนอมฤตาเข้าไปครับก็เลยกลายเป็น แมงมุมพวกนี้จากลิล่าแมลงก็มาล่อมนุษย์แทนนะครับ มาครับนี่คือ yokai ตัวใหม่ประจำวันนี้ของเรานะครับ yokai ตัวนี้ชื่อเทสโซนะครับ เทสโซเป็นพระครับที่ ตอนก่อนตายแล้วเกิดความอิจฉาริษยาความโกรธแค้นความเกลียดชัง ก็เลยกลายร่างเป็นหนูนะฮะ พอพระกลายร่างเป็นหนูปุ๊บ มันก็เหมือนแบบว่า หนูเนี่ยมันก็จะกินใช่ไหมครับกินแล้วมันก็ด้วยความที่มันเป็นหนูสกปรกมันก็จะแพร่เชื้อใช่ไหมครับ เขาก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของการเปรียบเทียบว่า อะไรก็ตามเนี่ยถ้า ถลำลึกเข้าไปในกิเลสหรือคนที่เป็นพระเนี่ยถลำลึกลงไปในกิเลส มันก็ทำให้คนเรากลายเป็น เหมือนหนูได้เหมือนกันเขาก็เลยเป็นที่เปรียบเทียบกันว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าสมมุติว่าโดนอะไรครอบงำ ทำให้ตัวเองกลายเป็นแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับหนูหรอกที่วันๆก็เอาแต่กินแล้วก็สร้าง แพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นโรคหรือเป็นการกระทำที่แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเปรียบเทียบนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ท่าหากินผมนะนี่คือท่าหลักของผมนะ spear fall นะเพราะว่า ไอ้ท่านี้ครับพวกลูกกระจอกแบบนี้ถ้าโดนท่าพวกนี้เข้าไปนะรับรองล้มทุกตัว แล้วท่านผู้ชมก็ซ้ำได้เลยครับ นี่นะครับภาคนี้อาวุธคุยกับเราได้ด้วยนะภาคนี้ ตัวนี้ก็หมาคาคาชิฮะนารูโตะเอาไม่ใช่นะแม่งหน้าเหมือนเฉย <laughs> นะฮะ หมาก็เหมือนกันนะครับถ้าเวลาสู้กับหมานินจาให้ใช้ low stance นะฮะมันจะตีโดนเต็มๆเพราะว่าบางทีถ้าเราใช้ high หรือ middle มันจะตีไม่ค่อยโดนนะครับ อันนี้เป็นพลองนะฮะพลองมันจะมีท่านี้ครับ พลองเนี่ย คลิปนะฮะเวลาใช้พลอง เนี่ยถ้าสมมติได้อันที่พลองพลังโจมตีสูงๆเนี่ยครับ เนื่องจากว่าพลองมันจะตีรัวมากแล้วมันจะใช้คีเป็นหลักเพราะว่าถ้าใช้พลองเนี่ยถ้าสมมติคุณคีเยอะๆนะฮะและมีการ recover ที่ดีนะฮะ คุณจะตีศัตรูตายภายในไม่ถึง30วิครับไม่ถึง10วิครับ คุณจะตีรัวมาก แป๊บเดียวตายแล้ว และกาดก็จะหมดไวมากนะครับเหมาะกับศัตรูที่ใช้แบบพวกที่ กาดน้อยๆครับ จะดีมากเลยอันนี้พอเรายึดตรงนี้ได้เราจะยิงปืนไป เมื่อกี้ก็คือ ป้อมที่ผมไม่ได้เดินมาตอนแรกใช่ไหมเพราะถ้าเดินมาปุ๊บมันจะโดนไอ้พวกนั้นน่ะ วอแบบว่า เป่าแต่บอกคนอื่นว่าเฮ้ยมีคนมาว่ะแม่งเอ้ยเหยียดพอมึงออกมาดูมันดิอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นคนตายฮะ ใต้สะพานไอ้สัส มาครับเดินพอเดินขึ้นมาเรื่อยเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเรื่อยนะครับมันจะ save ได้เนี่ยครับถ้าทุกคน แอป ดูดโซคอเข้าไปเรื่อยๆครับมันจะสามารถมีภาษาอังกฤษเขียวๆขึ้นมาอย่างนี้ครับแสดงว่าคุณค่อยๆเริ่มปลดล็อกหรือว่า เล่นแบบว่าเจอกับตัวนี้บ่อยขึ้นคุณก็เลยปลดล็อกมันมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับผมจะโชว์ทอนฟ้าให้ดู ตัวพลองมือนะครับเนี่ยครับ ผมได้ท่าประจำครบหมดแล้วเนี่ยปุ๊บหมุน แล้วควง แต่ตรงนี้สู้ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่ามันมีตัวลุมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแอบขึ้นมาข้างบนหน่อย เหมือนเดิมครับโยกิก็ท่าเหมือนเดิมแต่ว่า เหมือนที่ผมบอกครับผู้ชมครับผมก็พยายามใช้อาวุธให้หลากหลายนะฮะเราจะได้ไม่เบื่อกันนะครับจะได้เป็นการแบบว่า ให้ไอเดียแก่แต่ละคนด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมมันตีรัวไหมครับแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วฮะแล้วแบบว่าอนิมาลดเร็วมาก จบครับเข้าเนื้อก็เสร็จ เนี่ยครับคือข้อดี อันนี้ก็โคโลกะนะฮะที่เราเคยเจอกันแล้วนะฮะ โคโลกะก็เป็นธาตุไฟเห็นไหมมันเลยไม่แพ้ไฟครับมันโดนลงอยู่ในไฟมันก็แค่ลด1 1 1 1 1 1ถ้าเป็นตัวที่ปกติที่แพ้ครับ ลงไปปุ๊บลด70 70 70 70แล้วเดี๋ยวก็ตายครับ แต่โคโลกะมันเป็นธาตุไฟครับมันเลยไม่ได้เกรงกลัวอะไรกับไฟเท่าไหร่ ก็ นี่ผมก็สลับมาใช้เคียวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าด่านนี้จะใช้เคียวน้อยครับวันนี้ด่านนี้ผมจะใช้เป็นทอนฟากับ เป็นหอกค่อนข้างเยอะนะฮะที่แสดงให้ดู เพราะว่าทอนฟาเนี่ยถ้าสมมติติดกำแพงก็ สุดยอดเหมือนกันนะครับรัวเลยแหละ ก็กาดจังหวะดีๆแล้วกันนะเพราะโคโลกะก็ ถึงมันจะตีเบาถึงมันจะตีช้าแต่มันตีแรงนะครับ นั่นแหละก็อยากให้ระวังไว้นะครับพอมันติดกำแพงมันก็เสร็จผมแล้วครับอย่างที่ผมบอก ไม่รอดแล้วครับ วันดีโคโลกะเป็นตัวคุมที่ตรงนี้นะฮะเวลาโคโลกะลุกขึ้นมาทุกคนต้องอย่าลืมกันนะถ้าไม่กันก็โดนมันตีอ่ะ แล้วมันจะใช้ท่าเหมือนเอาไม้ตีปุ๊บแล้วเราจะติดไฟอ่ะอันตรายมากเลย เนี่ยมันก็บอก อ่อนแอเจ้ามันอ่อนแอเปรียบเทียบอะไรกับข้าไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ภาคนี้ <laughs> อาวุธเป็นจะคุยกับเราได้นะแต่ผมสังเกตนะอาวุธที่คุยกับเราได้จะเป็นธาตุพวกธาตุ imbue พวกนี้ครับ imbue corruption จะคุยได้ แล้วก็ มาพูดถึงเรื่องธาตุดีกว่าเรื่องธาตุของอาวุธนะฮะมันจะมี ภาคนี้นะครับภาคนี้จะตัดธาตุน้ำภาคนี้จะตัดธาตุลม กับธาตุดินออกนะฮะ ทุกคนสังเกตว่าจะไม่มีครับจะมีธาตุไฟ corruption purity สายฟ้าธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ผมแนะนำ skill นี้นะที่ผมเพิ่งใช้กำลังใช้อยู่ครับ Life Teach นะฮะ Talisman ก็คือ ถ้าคุณผู้ชมใช้เนี่ย ถ้าใช้ปุ๊บเวลาที่เราตีเรามุดเราปล่อยไปหามันแล้ว เวลาเราตีปุ๊บเราจะได้เป็น พลังชีวิตคืนมาถ้ายิ่งตีรัวเยอะๆก็จะได้พลังชีวิตกลับมาค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ว่าเผื่อ เรามีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ Elixir หรือว่าตัวที่เพิ่มพลังชีวิตนะฮะ ถ้าขึ้นมาตรงนี้เรื่อยๆครับถ้ามองไปข้างล่างปุ๊บ หรือเดินต่อไปคุณผู้ชมจะไปเปิดประตูตอนแรกที่เข้ามาได้จำได้ไหม นะถ้าเดินไปเรื่อยๆแล้วจะเปิดประตูตรงนั้นได้แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปนะครับไม่เป็นไรก็ทุกคนถ้าอยากไปก็ลองเดินไปดูนะ หรือสงสัยก็ถามผมได้นะครับอันนี้ผมมีฉากฮาๆของไวระให้ดูนะฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เราก็สู้ปกติไม่มีอะไรนะ พอดีผมก็เพิ่งสังเกตอย่างฮานะคุณผู้ชมเราดูนะ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอก เวลามันก็ไปอ้วนๆอย่างนี้ใช่ปะ เนี่ยดูดิ พอขี้มันหมดมันกลายเป็นเหมือนคนติดยาเลยผอมกันลองกอยแบบ <laughs> ตลกอ่ะ อันนี้ก็เป็นฉากฮาๆในนิโอนะฮะ ถ้ามันดำลงไปในดินออกมาไกลๆเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปนะครับพอมันดูดพลังพอมันดูดโยไคลิงเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นไอ้อ้วนต่อไป <laughs> ตลกอ่ะ ไอ้อ้วนหมูตอนนะ ก็ไม่มีนะเหมือนเดิมเวลาก็จับจังหวะดีๆแล้วก็ค่อยๆตีมันไปนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับพอเดินเข้ามาในปราสาทได้นะครับก็ มันจะมีข้างบนให้ save แล้วก็ข้างบนจะเป็นเหมือน บันไดเขาเรียกว่านะ บันไดที่มันเป็น กันกลไกที่จะต้องเชื่อมกันนะครับ ผมแนะนำนะฮะผมแนะนำ วิธีการทำให้บันไดมันต่อกันนะครับ แค่เดินเข้าไปในตรงนั้นให้ได้ครับเราต้องขึ้นอีกทางของที่จุด save ไปครับขึ้นไปอีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปให้ดูแล้วกัน ประตูตรงนี้จริงๆเปิดได้นะครับแต่ว่าต้องมาจากฝั่งนู้นถึงจะเปิดได้นะครับผมแนะนำนะถ้าใครมีวิชาหายตัวให้หายเลยนะฮะเพราะมันจะเสียเวลามากเพราะว่า ตัวที่คุมที่ข้างบนมีทั้งนามะฮาเกะโยกินะฮะ Skeleton Warrior แล้วก็ Skeleton Warrior ที่เป็นทั้งธนูแล้วเป็นทั้ง ตัวขวานนะฮะรถเยอะๆทั้งนั้นนะครับ นั่นนะครับ
じきにここも落ちましょう。
นี่ครับเดินเข้าไปก็เดินเข้าไปแล้วกันนะ เดินเข้าไปสุดถ้าคุณอยากจะเปิดประตูเมื่อกี้ที่ผมไปดูให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆแล้วมันจะเจอประตูถึงจะเปิดได้อันนี้ผมไม่ได้ไปให้ดูนะไม่เป็นไรนะอันเนี้ยผมจะโชว์การที่เห็นปะ กลไกข้างล่างมันเปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันเปิดแค่นี้มันยังไม่พอ มันจะมีอันนึงที่เชื่อมไปนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเปิดประตูนะผมไม่ได้ไปนะอันนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยครับนามาฮาเกะโยกิโอ้โห Skeleton Warrior ที่เป็นธนูนะครับตรงฝั่งนู้นมี Skeleton Axe อีกนะฮะโอ้โหหลอนนะฮะถ้าไป ส่วนด้านซ้ายถ้าลงไปเรื่อยก็จะไปเจอทางเข้าที่เจอกับไวระเมื่อกี้นะครับ อันนี้ครับพอเรา สับคันโยกอีกสักอันนึงคราวนี้มันจะต่อกันได้แล้ว พอต่อได้ปุ๊บมันจะเปิดประตูตรงนี้ได้ ประตูนี้คือประตูเชื่อมเมื่อกี้ครับ นะอันนี้ก็เป็นทริปที่ผมบอกไปนะว่าถ้าใครหายตัวได้ก็หายซะนะจะได้เดินง่ายๆสบายๆนะครับผม เพราะถ้าเราเปิดตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็จะเดินไปเจอบอสได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับข้างหน้านี้ก็เป็นบอสแล้วนะครับ บอสเราด่านนี้ก็ ไม่ใช่ใครอื่นครับ Nagamasa เอง โห
ほう、救いの者をよこすとは味がある。
นี่ก็ส่งลูกน้องมา ช่างน่าประทับใจจริงๆ
姉川で直孝を破ったのはお主か。
เจ้านี่เองที่เป็นคนฆ่านาโอทากะที่อเนกาวะ
ならば心置きなく夜叉と。
ง่าย เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเจ้าจะสามารถต่อต้านข้าได้ขนาดไหน นะครับแปลงร่างเป็นโยไคเรียบร้อย Azai Nagamasa นั่นคือชื่อของเขานะครับผม ผู้ปกครองแคว้นอาซาอิคนล่าสุดนะครับ วิธีการสู้ครับกับ Nagamasa นะครับให้ทุกคนอันนี้ผมพูดตรงๆนะด่านนี้เป็นด่านที่ผมอาวุธไม่ค่อยแรง ไม่ drop ของแรงวิธีการสู้ผมจะใช้ดาบ ก็มี2อย่างครับมันจะเป็นร่างที่เป็นร่างนี้ครับ กับร่างที่เป็นร่างในโยไคนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Nagamasa จะแพ้ไฟนะครับ คนที่เป็นธาตุน้ำพอแพ้ธาตุไฟปุ๊บค่าอันนี้มากเนี่ยค่าคีเขาจะลดลงเร็วมากนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็เลยใช้โคโลกะเมื่อกี้เป็นโคโลกลางท่านี้นะครับถ้าเขากระโดดขึ้นไปแล้วบินปีกเงี้ยครับ ถ้าใครไม่ชำนาญให้หลบไอ้ลูกกระสุนสีทองทองนี้ได้เลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราเคาน์เตอร์สวนกลับไปมันจะไม่โดนตัว Nagamasa ครับมันจะโดนไอ้ลูกกระสุนนี้ก่อน นะครับแรกๆมันจะยากนิดนึงนะแต่ว่าเชื่อผมไม่ต้องกลัวแล้วก็ผมแนะนำนะครับถ้าอยู่ในโยไคริมแบบนี้ถ้าจะสู้กับ Nagamasa ได้สูสีนะครับ ให้ทุกคนใช้ barrier talisman นะครับก็คือการที่คิจะเพิ่มตลอดเวลาเห็นไหมครับ แล้วก็เวลาวิ่งนะครับให้วิ่งเข้าไปหา Nagamasa แล้ววิ่งไปข้างหลังครับ แล้วฟันได้เลยเพราะถ้าไม่ฟันเลยเนี่ยพลังชีวิต Nagamasa จะลดน้อยมากเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในร่างนี้ครับเขาจะตีรัวมากก็จะวิ่งหาเราอย่างเดียวเลย แล้วก็ท่านี้ครับท่าที่พุ่งเข้ามาแทงเนี่ยถ้าเป็นไปได้กันหรือไม่กระโดดหลบไปเลยนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเคาน์เตอร์คือลำบากมากคือค่อนข้างอันตรายครับมันจะแบบจะทำยากนิดนึงหลบยากนิดนึง นะครับอันนี้ก็เป็นแบบวิธีการสู้ที่บอกกันเอาไว้นะครับ เนี่ยผมสู้ตั้งนานเห็นไหมเพิ่งจะได้แค่นั้นนะ ก็อันนี้ก็บอกกับทุกคนเอาไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสู้กับ Nagamasa พยายามใช้อะไรที่มัน คิน้อยๆครับอย่างเงี้ยผม ใช้ดาบเอานะ แล้วก็เวลาที่เขากระโดดเข้ามาเวลาที่เขาอยู่อย่างนี้แล้วเขากระโดดเข้ามาให้ทุกคนกันได้เลยนะครับมันกันได้ไม่ต้องห่วงนะกันได้เลย กันเสร็จแล้วฟันไปเลยครับฟันได้แค่ทีเดียวนะเพราะถ้าฟันไปเยอะๆเนี่ย เขาจะเอาปีกกันแล้วเขาจะฟันสวนกลับมา2-3 ครั้งนะ เหมือนเดิมเขาใช้ท่านี้ก็หลบได้เลยถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ในระยะที่จะ burst counter ได้ใกล้ๆจริงๆนะครับ เนี่ยหลบไปเลยครับหลบไปเลยไม่ต้องสนใจ อันเนี้ยพอใช้ท่านี้ปุ๊บผมจะพยายามใช้อันนี้ก่อนเพื่อที่จะสู้เขาให้สูสีลงไม่งั้นเราจะไม่มีทางชนะเลยครับเพราะว่ามันจะ ยืดเยื้อนานมาก นะครับแล้วก็เนี่ย พุ่งเข้าไปหาเขาได้เลยนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆฟันเขาได้เลยเนี่ย พอฟันเสร็จปุ๊บเขาจะติด stun ทีนึงครับแล้วก็ถอยมา เสร็จปุ๊บระวังด้วยถ้าสมมติว่าเขาค้างนานๆแสดงว่าเขาจะเหมือนปล่อยเป็นปีกขนปีกออกมาเมื่อกี้ครับ ก็ระวังด้วยนะ นี่ครับแล้วก็ค่อยๆพยายามไปอย่างเงี้ยไปสัก 2-3 รอบเดี๋ยวก็ชนะแล้วครับ อยู่ดีโยไครีมรอบที่2เอง ต้องบอกว่าด่านนี้กว่าจะค้นพบว่าจะใช้วิธีนี้สู้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ เนี่ยครับพอเขาฆ่าอารีนาหมดผมก็ทยอยฟันเลยคราวนี้ พลังเขาจะลดเกือบหมดแล้ว นี่แล้วก็ ระวังนะครับท่าที่เขาปล่อยมาท่านี้คือแรงมากนะครับ แล้วก็ท่านี้ก็หลบไปเถอะครับไม่ต้องไปเคาน์เตอร์ก็ได้เสียเวลาเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ เนี่ยครับการสู้กับ Nagamasa ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีประวัติของเขามาฝากกันด้วยนะครับ เรียบร้อยครับบุ้มตกซะ เรียบร้อยกว่าจะชนะได้ก็นานเหมือนกันครับพอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่าก็ชนะผ่านมาได้ครับ Azai Nagamasa ก็ประวัติของเขานะครับเขาเป็นผู้ครองแคว้นอาซาอิมาต่อจากพ่อเขานะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยพอมีความเก่งกาจปุ๊บเขาก็เข้ากับโนบุนากะนะครับแล้วก็แต่งงานกับน้องสาวของโนบุนากะก็คือ ท่านหญิงโออิจิของเรานั่นเองนะฮะแต่เนื่องจากว่า เหตุการณ์ที่อาซากุระโดนโนบุนากะลุกลานนะครับด้วยความที่แคว้นอาซาอิครับเป็นแคว้นที่ แบบ เขาเรียกว่าไงนะเป็นสัมพันธไมตรีดีกับแคว้นอาซากุระนะครับ แล้วก็ เขาก็คือ เหมือนอยู่ตรงกลางครับเขาไม่รู้จะเข้ากับใครดีคือทำงานกับบุนากะด้วยเป็นสัมพันธไมตรีกับอาซากุระตั้งแต่สมัยปู่เขาเขาเลยต้องเลือกไปช่วยอาซากุระแทนนะครับ ก็เนี่ยนะครับคือเหตุผล มันก็เลยเกิดเป็นคอนฟ lict ระหว่างเขากับโนบุนากะ ทั้งที่เขาให้น้องสาวมาเพื่อที่จะไม่ตีกันเพื่อจะให้มาช่วยรบเพราะเขาเนี่ยตอนที่ศึกที่ ตอนที่ลูกของโยชิทสึสู้ที่ปราสาทอินาบายามะนะฮะเขาก็ไปช่วยนะครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ครับเขาก็เลยต้องหักกับทางโนบุนากะ
で、関が見せる夢は大小
คนนี้คือคันจินโคจินะฮะ เป็นตัวร้ายเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเขาทีหลังกันนะครับ นั่นแหละครับพอมาเกิดที่ปราสาทโอดานิก็คือเป็นจุดจบของเขานะฮะ ก็เหมือนชื่อตอนนี้ครับพอเขาตัดสินใจในครั้งนั้นไปก็ทำให้เขาสูญสิ้นทุกสิ่งไปเลยทั้งชีวิต ทั้ง
哀れみを恋申す。
ปราสาทแล้วก็ทั้งภรรยาเขานะฮะ ห่านสองหัวนี่ชื่อฮิโยคุโชนะครับเป็นชื่อของตัว Guardian Spirit
一と過ごした日々は
ของ นากามาสะนะครับ
守るべきものを私に教えた。
แต่ในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วนะครับนากามาสะเขา
憧れた兄上の背は
ก็แพ้ครับแพ้เสร็จปุ๊บเขาก็คืนโออิจิให้กับโนบุนากะแล้วก็คืนลูกสาวให้3 คนนะครับ
ほどに遠ざかり、余情の及ばぬ彼方へ。
หนึ่งในลูกสาวเขาคือโยโดกิมินะฮะโยโดโดโนะเป็น คนที่มีอำนาจในยุคหนึ่งสมัยหลังจากนี้ไปสักพักหนึ่ง
募った深い悩みは心に隙を作り、
นะครับ เกิดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เขาตัดสินใจไปเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขาก็เลยต้องมาสู้กับตัวพี่เขยเขานะฮะ
引き返せぬ道を選んだ。
แต่ก็ เขาก็เป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรมในระดับหนึ่งครับในตัวของนากามาสะนะฮะ
兄上が作る世には光が
เขาก็เหมือนบอกว่า เวลาของเขาได้หมดลงแล้วเป็นยุคของพี่เขาที่จะต้องไปต่อ
愛するだけは
ข้าขอภาวนาให้แฟนให้ภรรยาของข้า ได้กลับบ้าน เป็นในอะไรที่เศร้านิดนึงครับด่านนี้นะฮะหลังจากที่เราฆ่าเขาได้ จริงๆโนบุนากะพยายามเจรจาแล้วนะครับแต่เขาไม่ยอมที่จะเจรจาด้วย ในชีวิตจริงเขาทำเซมปุกุตายนะคือการคว้านท้องนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าตั้งแต่บัดนั้นมาโนบุนากะ กับโออิจิไม่มีการคุยกันอีกเลยนะฮะเนื่องจากการ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะ
急がんと火が。
最後のお別れをするいとまをください。
นะครับก็นี้ก็เป็นเหตุการณ์ แคว้นที่มีปัญหากันมาหลายด่านแล้ว อันนี้ก็เป็นจุดจบของนากามาสะนะครับ โนบุนากะก็ยึดตรงนั้นได้หมด เพราะว่าก่อนที่จะสู้ด่านนี้ครับโนบุนากะเขาก็เตรียมกำลังแล้วเขาก็ ปิดกั้นกองกำลังที่จะช่วยเหลืออาซาอิทั้งหมดนะครับ นากามาสะเลยเหลือตัวคนเดียวครับที่ต้องสู้เขาก็สู้ไม่ได้หรอกครับ โดนทหารล้อมนะฮะ แล้วก็ตีบุกเข้ามาแล้วก็ ฆ่าตัวตายในที่สุด อันนั้นคือชีวิตจริงนะฮะ แล้วก็บทจบตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าเลดี้ท่านโออิจิเนี่ยน่าจะเศร้ามากเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไงเขาบอกว่าโนบุนากะเนี่ยเริ่มสนใจทางด้าน Spirit Stone แล้วนะครับแล้วเหมือนดูว่าเขาจะให้ปราสาทกับ โทกิชิโร่ด้วยนะครับอะไรเงี้ยเพราะโนบุนากะก็อาจจะไปตีเมืองอื่นต่อนะครับนี่คือบทจบที่เขากล่าวเอาไว้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ ที่ทะเลสาบนากาฮามะนะฮะ
ここに
นี่
俺たちの城が建つ。
ตรงนี้เป็นที่ที่ปราสาทของเราจะ
めでたいよな。
สร้างขึ้นมานะ
これも霊石のおかげってやつか。
เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไหม ไม่หรอก
でも
เพราะว่าอะไร
子にだけはどうも恵まれんようだ。
เพราะเด็กๆไม่ได้ชนะไปกับเราในสงครามด้วยไง
これがあのワカメ野郎の言ってた
หรือมันจะเหมือนที่อี ตาแก่ตาแดงๆนั่นพูดว่า
夢の代償ってやつなのか。
มันคือราคาของความฝัน ที่ต้องแลกกับ ของอมฤตา
くそ、笑える。
มันช่างน่าขำจริงนะ
笑えるよな。
เหมือนเขาก็เหมือนแบบ
へっ、
เขาเป็นคนที่ใช้อมฤตาฮะ
だよな。
แต่พอไอ้ตาแก่คนนั้นพูดปุ๊บ
あやかしのお前には
เขาก็รู้สึกว่า
わかんねえか。
ทำไมล่ะ มันจะสำเร็จไม่ได้หรอ ด้วยอมฤตาที่เขาอะไรเงี้ยที่เขาหามานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ episode 9ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว episode 10 เดี๋ยวกลับมาต่อกันอีกไม่นานแน่นอนนะครับ ว่าเรามาดูว่าโนบุนากะจะไปบุกที่ไหนต่อนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อกันด้วยประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นต่อไปนะครับ ในวันนี้ขอบคุณมากๆเลย นะครับ ติดตามกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ